สวัสดีครับผมอาจารย์โมที่ประจักษ์ขูนะครับ วันนี้ พบกัน เช่นเคยนะครับหลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาหลายสัปดาห์นะครับวันนี้มีเวลาว่างก็มาสอนเทคนิคความรู้ให้กับผู้ที่สนใจในเรื่องการพยากรณ์เลข7ตัวนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ราหูนะครับวิธีการดูราหูในดวงชะตา ว่า ราหูให้คุณให้โทษดูยังไงดูจากตรงไหนนะครับ เพราะบางทีแล้วสำหรับนักพยากรณ์ ที่เรียนรู้ใหม่ๆอาจ จะยังไม่เข้าใจแล้วก็สับสนนะครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่ เรียน รู้เรื่องเลข7ตัวใหม่ๆผมก็สับสนเหมือนกันนะครับว่า เลข7ตัวในดวงชะตาของเราเนี่ยจะต้องดูตรงไหนสำหรับราหูนะครับ และถ้าเกิดว่าไม่มีราหู ดูยังไงนะครับไม่มีราหูในเลข7ตัวดูยังไงนะครับวันนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ มาเริ่มต้นที่ดวงชะตาตัวอย่างดวงนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับในดวงชะตาตัวอย่างเนี่ยดวงชะตานี้นะครับ ที่ยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยเพราะว่ามี ข้อสังเกตที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะเป็นดวงตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่ต้องการจะเรียนรู้ในเรื่องการดูราหูนะครับเพราะว่ามีตัวหลอกด้วยนะครับตัวหลอกในที่นี้ก็หมายถึงว่าเลข8นะครับก็คือหมายถึงเลข8ในฐานภพพยายะจะมีเลข8อยู่นะครับบางคนจะเข้าใจว่าเลข8ใน แถวที่4เป็นราหูนะครับแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับผมก็เขียนข้างใต้ไว้แล้วว่าเลข8ในฐานที่4เนี่ยคือกำลังของดาวอังคารนะครับเราจะทายความหมายในตำแหน่งเลข8เป็นดาวอังคารทั้งหมดนะครับจะไม่ได้ทาย เรื่องราหูเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้น จดจำตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าจะได้ไม่สับสนนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ย ถ้า ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่า เขาอายุ ย่าง42นะครับเขาอายุย่าง42 10 20 30 40 41 42เขาอายุย่าง42เนี่ยมีอังคารเป็นกาลีนะครับมีอังคารเป็นกาลีเพราะฉะนั้นอังคารก็คือเลขตำแหน่งนี้นะครับที่เป็นกาลีนะครับ ไม่ใช่เลข8เป็นสีนะครับเลข8จะเป็นกาลีเพราะว่า เลข8คือกำลังของดาวอังคารอันนี้จดจำไว้ให้ดีนิดนึงนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับนี่ก็คืออังคารเป็นกาลีนะครับเพราะฉะนั้นในภพพยายะก็จะเป็นกาลีนั่นเองนะครับ เวลาทายเสียลักษณะแบบนี้เราก็จะทายเรื่องราวต่างๆอย่างกรณีนี้นะครับสมมุติว่าอังคารเขาเป็นกาลีเนี่ย โยงไปที่พยายะ กระดุมพระและทานังเพราะฉะนั้น ถ้าเรา ทายว่าเลข8เป็นสีนะครับทายจะจำผิดว่าเลข8เป็นราหู เราก็จะทายว่าเขาจะได้เงินก้อนกระดุมพระทานังมีเงินเก็บเพิ่มได้เงินเดือนเพิ่มทันทีนั่นก็คือทำให้เราตีความหมายแล้วก็ทายผิดได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีนี้นะครับถ้าในกรณีนี้อังคารเป็นกาลีแล้วก็ทายว่า เขาเนี่ยจะเสียเงินเก็บนะครับแล้วก็รายได้ประจำก็เกิดการสูญเสียมีปัญหาเรื่องพยายะหนี้สินการเงินนะครับมีพยายะหนี้สินการเงินหรือเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยสุขภาพ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทายออกไปนะครับสิ่งที่เราจะต้องทายออกไปในกรณีที่เลข8หรืออังคารเป็นกาลี นะครับอันนี้ จำไว้ให้ดีเลยนะครับไม่งั้นเราจะทายผิดพลาดนะครับแต่ว่าในกรณีนี้ ราหูเขาเป็นสีนะครับราหูเขาเป็นสี ราหูเขาเป็นสีก็ราหูจะอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ เลข12นะครับ ราหูเนี่ยจะเป็นเลข12เท่านั้นในฐานที่4ของดวงชะตานะครับ ไม่ใช่เลข8ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นราหูเป็นสี เราก็ทายว่าเขาเนี่ยจะมีลาภผล นะครับจะมีโชคนะครับอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลจากการลงทุน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเพราะว่าลาภะเป็นสีเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ลาภผลจากการลงทุนหรือมีลาภลอยนะครับมีลาภลอยถามว่าจะมีลาภลอยมากน้อยแค่ไหนก็มีไม่มากเลื่อนตำแหน่งก็ไม่เยอะเพราะว่าในตำแหน่งภพลาภะเนี่ยไปชนกับภพหีนะซึ่งเป็นภพเสียก็ทำให้เจ้าชะตาเองถึงจะได้ลาภผลก็อย่าหวังเยอะนะครับไม่ได้เยอะเพราะว่าเชื่อมโยงไปถึงภพเสียบั่นทอนในเรื่องสิ่งที่จะได้รับนะครับหน้าที่การงานเขามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับได้นะครับแต่ว่าเงินเดือนยังไม่ขึ้นนะได้เลื่อนตำแหน่งดีขึ้นดูแลคนมากขึ้นงานเยอะขึ้นแต่ยังเงินเดือนนั้นอาจจะยังต้องชะลอไปก่อนนะเงินเดือนจะให้ทีหลังอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า กระดุมพระของเขาหรือเงินเดือนเงินสดเนี่ยที่ได้รับเนี่ยมันชนกับดาวเสียอยู่ก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ย ได้ตำแหน่งแต่ยังไม่ได้เงินนะครับหรือได้เงินก็ไม่เยอะน้อยมากอะไรแบบนี้นะครับก็เวลาเราทายแล้วก็ บั่นทอนในตำแหน่งเพื่อเล่ารายละเอียดความ ดีเสียในดวงชะตาได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ดวงชะตาในการดูราหูที่เห็นในดวงชะตานะครับและกรณีที่ ไม่เห็นราหูนะครับในกรณีที่ไม่เห็นราหูในดวงชะตา เราจะทายยังไงนะครับในกรณีที่ไม่เห็นราหูในดวงชะตาเราจะทายยังไง วันนี้เรามาดูกันที่ ไม่เห็นราหูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ลบ ดวงชะตานี้ออกก่อนนิดนึงนะ ขอเวลาลบดวงชะตาก่อนนิดหนึ่งนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่สังเกตไม่จดจำนะครับเราก็อาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็ทำให้เราตีความหมายผิดไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ที่หลักการง่ายๆพยายามจำให้ดีนะครับ ทำความเข้าใจและจดจำนะครับเราก็จะได้พัฒนาความรู้ความสามารถในการพยากรณ์ของเราเพิ่มขึ้นไปนะครับ ทำให้เราวิเคราะห์ได้ละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็พยากรณ์ได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับในดวงชะตานี้ เกิดวันเสาร์นะครับ ในดวงชะตานี้ จะไม่มี เลข12เลยนะครับ ซึ่งเวลาการที่เราดูดวงเนี่ยเราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่างแน่นอนนะครับคนที่มีเลข12คนที่ไม่มีเลข12นะครับและคนที่มีเลข8ซึ่ง จะทำให้เราสับสนได้นะครับจะทำให้เราสับสนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา ช่างสังเกตแล้วก็จดจำวิธีการเอาไว้นะครับก็จะได้เจอแน่นอนในดวงชะตาที่มีลักษณะแบบที่ผมยกตัวอย่างให้ดูอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับในดวงชะตานี้เห็น นี่ผิดนะครับขออภัย13เนาะ โอเคในดวงชะตานี้จะไม่มีเลข12ในดวงชะตาเลยนะครับดวงชะตานี้จะไม่มีเลข12ในดวงชะตาเลย แล้วเราจะทายอย่างไรนะครับแล้วเราจะทายอย่างไรนะครับ สำหรับ เทคนิคในการทายคนที่ไม่มี ดวงชะตาที่ ไม่มีเลข12นะครับไม่มีเลข12เราจะดูที่ เลข ดาวพุธนะครับเราจะดูที่เลขที่ดาวพุธ ทำไมเราถึงดูที่ดาวพุธ นี่เราจะดูที่เลข4นะครับดาวพุธ เพราะว่า ในมหาทักษะเนี่ย จะแบ่ง วัน เป็น8วันนะครับจะแบ่งวันเป็น8วันปกติเราจะมีวัน7วันเท่านั้น แต่ว่า เมื่อ ในมหาทักษาเนี่ยมี8ช่อง เราจึงไปแบ่ง ดาวพุธ ออกเป็น2ข้างคือพุธกลางวันและพุธกลางคืน ดังนั้นพุธจึงถูกแยกออกเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งพุธกลางวันและพุธกลางคืน เวลาเราทาย เราจึงไปทาย ราหูที่เลข4หรือดาวพุธและก็ทายความหมายของดาวพุธ ที่เลข4ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตานี้นะครับในดวงชะตานี้ สมมุติว่าเขาอายุย่าง นะครับ27 ปีนะครับย่าง27 ปีนะครับ10 20 21 22 23 24 25 26 27ย่าง27 ปีสมมุตินะครับ ย่าง27 ปีดาวพุธเขาจะเป็นบริวารนะครับมีดาวราหูเป็นสีมีดาวราหูเป็นสี เราจะทายอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับในปีนี้เนี่ย เขามีดาวพุธอยู่ภพมาตามปัตตนิแล้วก็ทาสี เมื่อราหูเป็นสีเราก็ดูที่เลข4เลยครับเพราะฉะนั้นเลข4หรือดาวพุธอยู่ตรงไหนก็ทายความสำเร็จเรื่องนั้นในปีนี้ เขาจะได้รับความสำเร็จจากผู้ใหญ่ ปัตตนิเป็นสีได้คู่ ได้เครดิตจากครอบครัว เขาสามารถรับผิดชอบครอบครัวและจัดการเรื่องครอบครัวต่างๆได้ดี เราก็จะทายลักษณะแบบนี้เลยแล้วถ้าเกิดว่า ปัตตนิเป็นสีได้คู่ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาอายุย่าง28ก็จะตกตรงนี้ ถ้าย่าง28พุธก็จะเป็นกาลีนะครับพุธจะเป็นกาลีปุ๊บ เขาได้คู่ใน1ปีและปีถัดมาปัตตนิเขาก็จะเป็นกาลีเขาก็จะมีเกณฑ์เลิกเรื่องคู่ครองความรักก็มีเกณฑ์เลิกพัดภาคในเรื่องความรักในปีถัดไป เทคนิคง่ายๆนี้เก็บไว้ใช้นะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องการพยากรณ์ดวงชะตาเทคนิคต่างๆพยายามจดจำนะครับ สำหรับในวันนี้ คลิปวิธีการดูราหูในดวงชะตาเลข7ตัว ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรอยากจะเรียนรู้ เทคนิคแบบไหนเรื่องอะไรในวิชาเลข7ตัวนะครับสามารถ พิมพ์ข้อความเข้ามาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจผม ในการทำคลิปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจะได้มีแรงมาพัฒนาแล้วก็อัปเดตข้อมูลความรู้ในเรื่องวิชาเลข7ตัว ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับสำหรับในวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ